ทุ่มหนึ่ง
ก็หนูจะกลับตั้งทุ่มหนึ่ง
ครับ แกน
โอ้ยถ้ามันระเบิดมันระเบิดถึงหน้าอีเพียวแล้ว โอ้ยมันใกล้โพดเอาเข้าไป
ทำอะไรนี่ทำอะไร กล้วยทอด ตอนนี้ อ่า เขาเรียกว่าขั้นตอนไหนนี่
ขั้นตอนผสมแป้งค่ะ
ผสมแป้งแต่ว่าต้อง ตีให้มัน ได้ที่ยัง
ยัง
ตีให้แป้งมันแตกแตก
รู้รู้ได้ไงว่ามันจะได้ที่ มันจะมันจะเบา
ซอยกล้วยเอามาไหม
มันจะจางกว่านี้ป่ะหรือไง
ใช่
แป้งแป้งมันจะละเอียด
เอามาไหม
คนคือเถอะวะ เคยทำบ่อยู่บ้าน แต่ชอบทำ ชอบทำอาหาร ขายอะไรบ้าง
ขายหลายอย่างค่ะ มีสลัดด้วยนะคะ มีสลัด
ขายอะไรบอกคุณครู
สลัดโลค่ะอาจารย์
สลัดโล
อ๋อ สลัดโล
พันหอมค่ะ พันหอม
พันหอมก็มี
มีสามอย่างนะคะ พันหอมเลยนะคะ แล้วก็มี น้ำบัวบกค่ะ แก้ช้ำใน
อาจารย์แก้ทำใจไม่ได้เหรออาจารย์
ใครนี่
วันนี้กลุ่มสองสองค่ะอาจารย์
เอาเหรอไปเล่นของเขาอย่างไง
เอาของก็กลุ่มของหนู
เอาเหรอเออเออทำยังไงบ้างอันนี้ผักอะไรนี่
ผัก อันนี้ผัก green cos ค่ะ อันนี้ก็ผัก red green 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 oak อันนี้ก็ขึ้นช่ายอันนี้ก็ผักกาด cos แล้วก็ green โค green cos เออ green green โคนเล็กกินโคนมาสั้น
ป้าด ปลูกไหนคือปลูกงามเถอะวะ
อาจารย์ปลูกให้ค่ะ
อาจารย์ปลูกให้ไหนปลูกเอง เอาขนมอะไรนี่
ข้าวแตนค่ะ
ข้าวแตน
เปิดให้ดูหน่อยดิเปิดให้ดูหน่อย
อันนี้ยังไม่ได้ทอด
เอาเหรอยังไม่ได้ทอดเหรอ
ยังไม่ได้ทอดเอาไปตากแห้ง
อันนี้เตรียมพร้อมไหม
อาจารย์กินไหม
เตรียมพร้อมไว้
เออยังกินไม่ได้
อันทอดแล้วก็มีค่ะ
เออไหนเปิดดูสิ
นี่อันทอดแล้ว
แซ่บป่ะ
นี่อันนี้ก็ทอดแล้ว
แสบอาจารย์แสบ
อืม
อันนี้ผักดอง
อันเท่าไหร่
อันห้าบาทค่ะ
ไม่เจอกันใหม่คลิปหน้า เอ๋แล้วบอกให้เอาเลี้ยงเลี้ยงใส่กระตา
อันนี้มือทอดป่ะ
ครับผม
อาจารย์
โอ้ทอดคือเว้ยต้องใช้น้ำมันแรงหรือน้ำมันอ่อน น้ำมันแรงหรือไม่แรง
ปานกลางครับ
ปานกลางเนาะ
ครับ
เออ รอให้มันสุก
ครับ
จะรู้ไงมันสุกอ่ะ
ก็จะมี อันนี้ก็จะเหลืองครับเหลืองกรอบ
เหรอ
ครับ
ฮะ หลังเดียว
ทำอะไรบ้างมหนึ่ง
อ่า อันนี้เป็นน้ำอัญชันมะนาวค่ะ แล้วอันนี้เป็นของหนึ่งทับหนึ่งค่ะผักผักของหนึ่งทับหนึ่งค่ะ
อ๋อหนึ่งทับหนึ่ง
ผักสวยด้วยมือเราค่ะ
เหรอ
นี่ค่ะ
ปลูกเองเลย
ใช่ค่ะ
แป้งมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
แป้งของหนึ่งทับหนึ่งตรงฝั่งโรงอาหารค่ะ
เออ
แล้วของพวกหนูก็คือ อัญชันอยู่ริมรั้วหลังโรงฝึกงานค่ะ
อืมมันพอไหม มันมีเยอะไหม
อะไรคะ
มันมีเยอะป่ะ
อัญชันก็พอใช้ได้อยู่ค่ะ
อืม
นี่ค่ะน้ำอัญชันของเราค่ะ อัญชันมะนาวนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อยากให้มาชิม
อันนี้มอไหน
มสี่ค่ะทำเกี่ยวกับ living room ค่ะ ห้องเล่นที่มาจากไม้ไผ่ เอานำไม้ไผ่มาแปรรูปเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่าง
เหรอ มีอะไรบ้าง
ๆ มีโต๊ะชั้นวางของ
อ๋อโต๊ะโต๊ะไหนโต๊ะนะนี่บอก
ค่ะ
โอ้เอาใช้ไม้ทำมีอะไรอยู่
มีชั้นวางของ
ชั้นวางของเหรอ เธอวางตรงไหน ฉันเป็นคนวางหรือเธอเป็นคนวางอ๋อตรงนี้เหรอวางอะไรไว้อะ
วางพวกเครื่องกาแฟ
อ๋อเหรอ
แล้วก็แค่
แค่ แค่นี้ แค่ แค่นี้หรือแค่นั้น หรือแค่ไหน
แค่นั้นเหรอ
เอ้าไม่เกี่ยวอะไรกับสลัดเนี่ย
เอาก็เป็นคาเฟ่ไงอาจารย์
อ๋อเป็นคาเฟ่เหรอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อคาเฟ่ มีอะไรอีก มีอะไรอีก
มีที่วางผักค่ะ
อ๋อนั่งร้านนั่งร้าน ร้านผักบอกเออไปมาได้ไปมาได้เออ
เอาไว้วาง
ใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรนะโรงเรือน
อ๋อใช่จะลงเรือน
เออโรงเรือนนะ โอ้ทำจากไม้ไผ่อืม
ไม่โยก
แข็งแรง
เห็นไหมไม่โยกเห็นไหม
เห็นวันนี้แหละ
นั่งได้สบายบือเลยค่ะ
อืม
สวัสดีหน่อย สวัสดีเร็ว
เอ้า ไอ อันนี้อะไรเนี่ยทำอะไร
มันคือซุ้มหุ่นยนต์ ซุ้มหุ่นยนต์
เอาตอบดังๆเอาไหมเอาไหม ทำอะไรบ้างตรงนี้
ซุ้มหุ่นยนต์ค่ะให้น้องมาเล่นหุ่นยนต์เพื่อที่จะเอารางวัล
เอาเกี่ยวอะไรกับลูกโป่ง
คืออาจารย์จะให้เขียนเป็นโปรแกรมในคอมแล้วก็จะลงบอร์ดที่หุ่นยนต์แล้วอาจารย์จะติดเข็มไว้ให้
พาไปพาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อย
นี่อาจารย์คณะได้ไม่เอาเครื่องนี้อันนี้ก็ได้ มันคือหุ่นยนต์แล้วเราจะเขียนโปรแกรมลงในโน้ตบุ๊ก จะให้ เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็จะใช้เข็มติดตรงหุ่นยนต์เพื่อที่จะให้เข็มไปแทงลูกโป่งให้แตกแล้วจะมีของรางวัลในนั้น
ใช่ไหม เล่นยากไหม
ไม่ยากไม่ยาก
ใส่เวลาเข้าไป
ใช่แล้วก็กะเอาว่าจะให้เวลาเท่าไหร่
เอาทำยังไงมันเป็นจอกอ่ะ
อันนี้กล้วยทอดค่ะ
เอาเลย โอ้มันไม่ใช่จอกเหรอ
ค่ะ
เรียนอะไรเนี่ย
โรงเรียนระบงครับ
อาบงบอกโอ้ กี่คนเนี่ย โอ้ปหกกี่คน ฮะปหกเท่าไหร่นะ
หกคนครับ
หกคนปีหน้าเรียนไหน
ปีหน้าเรียนนี้
ปีหน้าเรียนนี้ มาโรงเรียนยังไงอ่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มา
เหรอ โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นแล้วเปล่า ไออันนี้แข่ง อาร์ วี
ค่ะ
มีกี่ทีม
มีทั้งหมด สิบสอง ทีมค่ะ
อ๋อเหรอ มีแข่งกี่รอบอ่ะ
มีแข่งทั้งหมด สาม รอบค่ะ รอบแรกจะเป็นสาม สามวีสามแล้วก็ เข้าไปคัดเลือกกันอีกแล้วก็เข้าไปคัดเลือกเป็น ห้าวีห้า แล้วก็จะหาคนชนะไปแข่งที่งานอนุสาวรีย์ป่า
รางวัลรางวัล
รางวัลก็จะมีขนมแล้วก็ลูกอมค่ะ
แล้วเฮ้ยเขามีรางวัลใหญ่อยู่
ก็มีมีรางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่อะไร
มีค่ะ